โอเคเรากลับมาใหม่แล้วนะ ไม่เป็นไรเนาะ แต่งตัวใหม่วันนี้เราจะโชว์ตัวให้ดูนะ ทุกคน โอเคเราแต่งตัวเป็นตัวนี้นี่แหละ ไม่รู้ว่า อุ้ย
เสาร์เอ้ยเดือนหน้า
จะเล่นยังไงอะนะเอ้ยปุ่มนี้คือปุ่มอะไรอะ อ้าว ได้ซะงั้น อันนี้คือปุ่มตุเย่แล้ว เดี๋ยวเราลองไปตุเย่ หรือเราไปตุเย่กันตรงนี้เลยเนอะโอ้ เดี๋ยวเราโดดลงไปก่อนนะ อู้สำรวจใต้น้ำได้ด้วยนี่เฮ้ยเหมือนออบบี้ที่เราเคยมาเล่นเลยอ่ะ ดูเย่ เราใช้ทรงผมผิดแต่ก่อนหน้านี้ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ ดูเย่ เว จบ เว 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 ไม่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 ดูเย่ เว ได้แล้วทุกคน ถ้าเราจะกลับให้มันขึ้นไปเหมือนเดิมเรารีเซ็ตตัวละคร จบแค่นี้แล้วก็จะมาอยู่ที่เกิดข้างบนแล้วมันก็ทำ ง่ายดีนะ สามารถเหยียบหัวเพื่อนแล้วก็โดดตู้ไม่ได้ ดูเย่ เราสามารถดำสำรวจข้างล่างได้เดี๋ยวเราไปสำรวจดีกว่า อันนี้เราเป็นรากแบบใหม่นะ ทุกคน อันนี้เป็นที่วางไอเทมแล้วก็อันนี้เป็นที่ระเบิด อันนี้เป็นที่ตัวเย่อันนี้ก็เป็นที่ตัวเย่อันนี้ก็เป็นที่ตัวเย่ที่เราเกิดอัน นี้ก็เป็นที่ตัวเย่อันนี้ก็เป็นที่ตัวเย่ อันนี้ที่วางไอเทมเพื่อนก็เริ่มสำรวจมาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเพื่อนใครชอบเล่นตลกกว่า เราเนาะ เนี่ยไอแผ่นไม้เนี้ย เราไปเจอแล้วอะ เนี่ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะตอนแรก อันนี้มันเป็นแผ่นไม้ มันที่เราเล่นอะนั่นแหละ มันที่เราหาเนี่ยแผ่นไม้เนี่ยแผ่นไม้ เราสามารถยืนตรงบนแผ่นไม้ได้ ไม่ลอยไปไหนเลย จบกระโดดลง ดุ้ง เนี่ย รีเซ็ตตัวละครไปเจ๊ ดูแบบ เกิดมาก็ล้มเลยนะที่ มันก็ มาเหยียบเราอีกดัน เหยียบดันเหยียบดันดู <laughs> โอ้ยลงไปแล้ว ยัง เบอร์ สิบ โอเคทุกคน ทำไมเขาห้อยติ่งๆอย่างเงี้ย แล้ว ก็เป็นลูกกระจอก เขาเป็นลูกกระจอกของเรา หมดแล้วในแมปนี้เรายึด ตัวของเขา ว่าเราสูงกว่า เพราะเพื่อนๆเขากลายเป็นลูกกระจอกกันหมดแล้ว นี่ไงลูกกระจอกที่นอนตายกับที่เดินไง นี่ลูกกระจอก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 หนึ่งลูกกระจอกสองลูกกระจอกสามลูกกระจอกสี่ลูกกระจอกห้าและลูกกระจอกหกลูกกระจอกเจ็ด และลูกกระจอกที่แปดและลูกกระจอกที่เก้า และ10 มีลูกกระชับ10มีลูกกระจอก10คน แล้วมีในน้ำอีก11คน เยอะมากแทบ น่าจะเป็นลูกกระจอก2คนนะทุกคน ลูกกระจอกที่3แล้ว4แล้ว5แล้วก็10 7แล้ว3 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เรานับจาก3เราไปเกาที่ตายอย่าแต่กอดเพื่อน เดี๋ยวเราจะทำการกระโดดไปตรงนั้น เล่นมาหลายชั้นแล้วนะ ก็อยากยี่ เราจะลงไปตรงนี้แล้วทำการตูเยตัวเอง ไม่ตู้เย่ โอเคเราจะไม่ตายที่ ลูกกระจอกมาอีกแล้วลูกกระจอกที่10 13เฮ้ยเราสามารถกระโดดจากทางนี้ได้เราคงเก่งอ่ะ เนี่ย ลูกกระจอกว่าไงลูกกระจอกเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปเข้าแมปอื่นไปกันดีกว่า บือฮือ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ เราอยู่อะไรเนี่ย เฮ้ยมีปีศาจมันมีปีศาจไล่ตามกินคนกันหมดเลยน่ากลัวจัง เฮ้ยใคร ชิว โหดังมากเลยเราขอเบาเสียงหน่อยนะ กระโดดไม่ได้ หมากระโดดกันสองตัวเลย เป็นบั๊ก เฮ้ยทางนี้เลือดตรงนี้ สงสัยเขาจะอยู่ตรงนี้เฮ้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนเราเป็นกู้ภัย เราเป็นปีศาจเราต้องช่วยเพื่อนให้ได้เราต้องหลอกล่อให้มันมาก่อน จับจับช่วยจับ ช่วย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  ช่วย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  ช่วย แบบนี้มีเจน่าอยู่จริงนะ บ้าเอา โอ้คนดังจากยูทูบเบอร์ คนเราขอดูเวลาก่อน วินาที เนี่ยยืนอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย มันบั๊กเดี๋ยวก่อน ทำมันเหยียบหัวเพื่อ อ่ะ ก็จะอยู่แมปอื่นแล้ว เดี๋ยวเราย้ายแมปไปกันดีกว่ายูฮู นี่มันให้ไหนเนี่ยทำไมเราว่าไม่อีก อีกมิติหนึ่งอ่ะ ไม่ ทำไมกำแพงอันนี้มันทะลุเราสงสัย ทำไมที่นี่จอมันไม่ชัดเลยเนี่ย เราสามารถมีปีกได้ โอ้โหกระเด็นมาไกลแล้วโอ้โห เราสามารถบินไปไหนได้อะ โว้โว้โว้หมุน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  เนี่ย อันเนี้ยมันทะลุอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเริ่มมืดลงอ่ะ เพื่อนลงไปได้ไงตรงนั้นอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน ลงไปแบบไม่ บาดเจ็บตรงไหน เออ ดูเย่ จบ นี่มันพี่ไหนกันเนี่ย นี่มันมุมเฮเวนนี่ สวัสดีลูกกระจอก สวัสดีลูกกระจอกโอ้เขา มีคาปิบาร่าด้วยเขาเป็นคาปิบาร่า มีอะไรเจ๊ อะไรเนี่ย <laughs> มาเจอเพื่อนกันอีกแล้ว แต่เราขอออก แมปก่อนนะแมปนี้ให้เดินไปเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเบื่อ พี่เมียเบีย ทุกคน โอเค วันนี้ก็พอแล้วแหละ ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย